เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูรีวิวนะครับคันเร่งไฟฟ้าน้องใหม่ไฟแรงเลยคือ PNP Pro นะครับกับฟังก์ชันเด็ดๆเลยคือฟังก์ชัน Smoke Limit หรือโหมดปิดควันนะครับจะใช้งานยังไงทำงานยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย ฟังก์ชันปิดควันนะครับมีอยู่ 2 อย่างนะครับใน PNP Pro ก็คือมีฟังก์ชัน Smoke Limit และฟังก์ชัน Low Smoke ซึ่งวันนี้ผมได้ทำการจูนและจูนให้รถมีควันเอาง่ายๆเอาให้เหมือนเหตุการณ์จริงทุกอย่างนะครับวันนี้สาธิตให้ดูเลยว่า 2 ฟังก์ชันนี้มันปิดควันได้จริง เข้า Smoke Limit ปุ๊บ นะครับก็คือแก้ไขอะไรแก้ไขสำหรับเวลาการเร่งเครื่องอยู่กับที่แล้วควันมันไหลออกเราก็กดเปิดสวิตช์ได้เลยครับเป็นสีเขียวนะครับมันก็จะขึ้น on และในฟังก์ชันนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด 6 ระดับ 6 ระดับในที่นี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู step ที่ 1 พระเจ้าแค่ step ที่ 1 เอาง่ายๆมีควันนิดเดียวจากควันเยอะเราลองข้ามไปเลยนะครับ ข้ามไปสักฟังก์ชันที่ 3 ผมเร่งอยู่ที่ครับเนี่ยจุ่มหมดเลย ดูดิ ควันหายหมดครับที่บอกทั้งหมดเนี่ยคือฟังก์ชัน Smoke Limit เนี่ยมันสามารถเลือกระดับตามความพอใจของลูกค้าได้มันใช้งานง่ายนิ้วรูดสัมผัสแค่นั้นนะครับ6ระดับก็ยังไงลองเล่นกันดูกับฟังก์ชัน Smoke Limit คือขับมาแล้วแบบอารมณ์แบบเฮ้ยควันแม่งไหลออกเป็นสายเลยอะเราอยากจะปิดควันอะ ฟังก์ชัน Low Smoke เนี้ยมันก็ใช้งานควบคู่ครับกับโหมด Drive ก็คือโหมดที่เราปรับคันเร่งไฟฟ้าแหละปรับความไวของคันเร่งคราวนี้พอเราเข้า Low Smoke ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถตั้งเปอร์เซ็นต์ได้แล้วก็คือหัวคันเร่งยังไวอยู่เหมือนเดิมเวลาอยากแตะแซงก็ยังไวตอบโจทย์อยู่แต่พอกดคันเร่งเต็มเข้าไปแล้วเนี่ย ควันหาย ผมลองตั้งดูนะ เริ่มจาก 30% เลยนะครับที่เขาให้มา ลองกดเต็มคันเร่งดู เนี่ย รถมันก็จะแบบ อาจจะเนืดๆหน่อยแต่ไม่มีเลยครับลองดูกระจกได้เลยควันหายหมด นะฮะ คราวนี้ลองปรับลองขยับมาดูครับเป็นสัก 63% เดี๋ยวผมจะเต็มคันเร่ง นะเราขับลอยลำอยู่กดเต็มคันเร่ง เหลือเชื่อ ควันหายหมดครับนี่ขนาดตั้งไว้ 63% นะคันเร่งยังไวเหมือนเดิมนะบอกก่อน ลองตั้งเป็น 78% เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีนิดหน่อยบางๆ 78% แต่ไม่ได้มากเหมือนกับตอนยังไม่เปิดฟังก์ชัน Low Smoke ท่านใดนะครับสนใจคันเร่งไฟฟ้าน้องใหม่ฟังก์ชันเพียบนะฮะ PNP Pro นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ เบอร์ 0818273881 นะครับ หรือติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในเพจ Facebook ECU Shop Official นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยกับข้อมูลนะครับ ว่าฟังก์ชันใช้งานยังไง หรือสนใจสั่งซื้อ เพราะมันติดตั้งเองง่ายมากเลยคุณแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานง่ายแล้วอะนะครับ สำหรับฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนี้นะครับ ทั้ง Smoke Limit และ Low Smoke นะครับ อาจจะมีคำถามที่ลูกค้าถามมาว่า เฮ้ย ใช้ร่วมกันเลยได้ไหมอันนี้ต้องตอบก่อนนะครับ เราทำฟังก์ชันแยกกันนะครับ เพื่อให้เลือกความพอใจของลูกค้าคือว่า เฮ้ย ขับขับอยู่ควันไหลออก โอเค ใช้ฟังก์ชัน Low Smoke ไป เบิ้ลอยู่กับที่ควันไหลออก โอเค ใช้ฟังก์ชัน Smoke Limit นะครับ เอาง่ายๆ คือ 2 ฟังก์ชันนี้ทำงานแยกกันนะครับ